เจองานบั๊กนะครับ ตัวอยู่รามอินทราแต่ว่าเด้งมักกะสันมา อันนี้ก็แก้ไขก็คือเข้าไปในแอปเนาะ
ทำไมกูอยู่มักกะสัน เราไปเซตค่าก่อน
แล้วก็ไปพวก
เคลียร์ cache
ลบ cache
ล้าง cache
ล้างข้อมูล แล้วก็ไปเข้าถึงสิทธิ์GPS นะครับ ให้มัน
เข้าถึงตำแหน่ง
รันตลอดเวลา นะครับอนุญาตตลอด
เข้าตลอด
แล้วก็หายเป็นเรื่องปกติ ถ้าไม่หายรีสตาร์ทเครื่องสักครั้งหนึ่ง ได้รับสินค้ามาแล้วนะครับ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเป็นวันหยุดเนาะ ตกทั้งวันนะครับ งานก็เลยกดง่าย ถ่ายรูปให้เรียบร้อยนะครับ
ก็กดยืนยัน
แล้วก็กดนำทางเคสนี้ลูกค้าหมายเหตุมาอย่างดี
ก็กด ว่า
ง่าย
ไหน
ตอนนี้งานล้นนะครับฝนตกงานล้นก็ระวังให้ดี 2 โล 3 โลเนี่ยอันตราย อันนี้ก็เห็นขึ้นอนุสาวรีย์ก็เลยกด
เห็นขึ้นอนุสาวรีย์กดดีกว่า ร้านอยู่ตรงลาดปลาเค้า โอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อน ไอ้สัตว์กดก็กด อยู่นาน จะเอาเจ๊แหม่มก็ไม่เอาเก็บไปรอ ก๊อปปี้น่าจะเยอะแน่เลยเจ๊แหม่ม รัดหน้าน่าจะทำง่ายอยู่ โอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อน ขึ้น 2.9 กิโล ขึ้นอนุสาวรีย์ด้วยกันด้วย โอ้โหอย่างไวอ่ะเนี่ยก็เปิดออโต้ไว้เลยอ่ะ กลับมาแล้วปลาเขา72โอเควนอยู่แถวนี้ เรียบร้อย สตาร์บัค ร้อน จากฝนตกกูนี่หัวร้อนเลย <laughs> นี่ไง ลาเต้ร้อน ถ่ายรูปสิเดี๋ยวดูนะโอ้โห โอ้โหวิต้าปาร์คเฮ้ยเอ้ย นรกสิครับ อือหือ ผมไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่พอได้อยู่ เดี๋ยว แขวนก่อน ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ลนเลยลนเลยเจอของร้อนไปเฮียลนเลย ทำอะไรไม่ถูกเลย นี่วางแบบนี้ นะครับ ห้อยตัวนี้ไว้ เอาตัวนี้หนีบไว้นะครับ แล้วก็หาอะไรดันมาสักนิดนึง นะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบ40 30 40อะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคเดี๋ยวไปส่งก่อนเดี๋ยวไปดูผลกัน โอเควันนี้จบเนาะวันนี้เริ่ม 10:30 โรบินฮูดฝนตกพอดี นะครับ จนตอนนี้ประมาณ 2:30 กลับแล้วพอละเงียบ ได้มา9รอบ465นะครับวันนี้ ฝนไม่ตกก็อาจจะไม่ได้ยอดขนาดนี้น่าจะกดยากเพราะว่าเมื่อกี้ ส่งงานสุดท้ายที่ลาดปลาเค้า แล้วก็เด้งมาแค่2งาน10 15 นาทีได้มั้งเด้งมา2งาน ก็ ฝนมันหยุดแล้วตอนนี้ฝนมันหยุดแล้วเนี่ย เดี๋ยวกลับดีกว่าพักผ่อนนะครับ วันนี้มันหยุดด้วยวันนี้เมียหยุด ก็ถือว่ายากถามว่าระหว่างโรบินกับไลน์แมนอันไหนง่ายกว่ากัน ถ้าเครื่องแรงพอๆกันเนี่ยไลน์แมนก็ง่ายกว่ากันแล้วก็ รายงานมีงานที่หลากหลายกว่าไม่ว่าจะเป็นงานส่งของงานส่งอาหารสองแบบสองรูปแบบนี้มันก็หลากหลายพอ เยอะอยู่แล้วเพราะว่างานส่งของไลน์แมนเนี่ยถ้าได้งานส่งของที่100 200เนี่ยมันเปลี่ยนยอดในวันนั้นได้เลยนะครับ ก็ โรบินมันยังมีงานแค่หน้าเดียวอยู่ก็คือหน้าส่งอาหาร ส่งของยังไม่มีมาร์ทก็ยังไม่เปิดนะครับเตรียมตัวมาเป็นหลายเดือนแล้วก็ยังไม่เปิดใช้บริการ นะครับไลน์แมนก็ยังมีมาร์ทนะครับทั้งร้านยาทั้ง ขายของสดทั้งของชำโอ้เยอะแยะไปหมด ถ้าวันนี้ฝนไม่ตกนะโรบินก็ไม่ได้ขนาดนี้เฮียคิดว่าเพราะว่า โอ้ก็ไม่ใช่ย่อยฮะก็เต็มไปด้วยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะครับ พัฒนาแอปมาใหม่ก็ทีมวิจัย สายดำสายเทาก็มากันเต็ม นะครับมากันเต็ม ก็นั่นแหละ นะครับเป็นไปตามนั้นแหละอย่างที่เฮียเคยพูดว่า เรื่องแค่นี้ยังคิดแบบนี้ก็ไม่ต้องไปด่าใครไม่ต้องไปด่าคนอื่นว่าคนอื่นเขาคอร์รัปชันก็ตัวเองก็ยังทำ เนาะ โอเคนะครับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับวันนี้วิ่งแถวนี้หมดเลยรามอินทราเนี่ย ซอย59 23 37ลาดปลาเค้าแค่นี้หมดเลย นะครับเพราะว่าฝนตกมันยังพอเลือกงานได้นะครับโอเคอย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe ช่องเอมินทีวีให้เยติด้วยนะครับสวัสดีครับ